สวัสดีครับ พบกับช่องครูตี๋ GTTMathTutor อีกแล้วนะครับ คลิปนี้เนี่ย ครูจะมาสอน Pre-Test โรงเรียนศึกษานารีเข้าม.1 นะครับ เป็นห้องเรียนพิเศษ SMTE นะครับ SMTE ก่อนที่ครูจะสอนครูอยากจะอธิบายนิดนึงว่า ห้อง SMTE ของศึกษานารีเนี่ย มันต่างจากห้อง Gifted ทั่วไปยังไง ก่อนอื่นนะครับ SMTE ย่อมาจาก Science Math Technology and Environment นะครับ แปลตรงตัวเลย ก็คือ ห้องเรียนเนี้ย จะเน้นหนักไปที่วิชาวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อมเป็นพิเศษนั่นเอง ภายใต้การควบคุมหลักสูตรของสสวทนะครับ แต่จะเน้นการทำโครงงานวิจัย เชิงเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นห้อง Gifted เนี่ย จะเน้นแค่วิทยาศาสตร์กับคณิตศาสตร์ที่จะเรียนชั่วโมงเพิ่มขึ้นไป นี่คือสิ่งที่แตกต่างนะครับ แล้วก็ห้อง Gifted ก็จะไม่มี โครงงานวิจัย เชิงเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมนะครับ นั่นเองนะครับโอเค ห้อง SMTE เนี่ยก็จะ ยากกว่าห้องปกตินั่นเองนะครับ เดี๋ยวนักเรียนเด็กๆมาดูก็จะรู้นะครับว่ามันยากกว่าหรือเปล่า เรามาดูข้อหนึ่งเลยนะครับ ข้อหนึ่งเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เป็นเรื่องเกี่ยวกับ สี่ตัวแปร ให้เปรียบเทียบสี่ตัวแปรนะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับว่ามันยังไง เขาบอกว่าคุณครูสอนธนาให้นักเรียนสี่คนคือสตรอเบอรี่บลูเบอรี่แบล็คเบอรี่และราสเบอรี่เห็นไหมมีสี่คนที่แตกต่างกัน ให้เลือกจำนวนนับคนละหนึ่งจำนวนโดยมีเงื่อนไขว่า เงื่อนไขที่หนึ่ง จำนวนที่สตรอเบอรี่เลือกต้องเป็น7/4ของจำนวนที่แบล็คเบอรี่เลือก แล้วมันก็จะมีเงื่อนไขสามเงื่อนไขเนาะ แล้วสุดท้ายเขาถามว่า นักเรียนคนใด เลือกแล้ว ได้จำนวนที่มีค่ามากเป็นอันดับสองก็คือเปรียบเทียบสี่ค่านั่นเอง ครูแนะนำง่ายๆเลยนะครับ อันดับแรก เราก็กำหนดให้ สตรอเบอรี่ เป็นสมมุติครูให้เป็น A แล้วกันเนาะ แล้วบลูเบอรี่ ครูให้เป็น B แล้วก็แบล็คเบอรี่ ครูให้เป็น C นะครับ ส่วน ราสเบอร์รี่เห็นแล้วอยากกิน mix berry เหลือเกิน
อื
<laughs>
ม
ราสเบอร์รี่ก็คือให้เป็นตัวแปร
อร่อย
D ไป มันคือการเปรียบเทียบค่า4ตัวแปรเนี่ยว่า อันไหนมีค่ามากเป็นอันดับที่2เราก็ต้องเรียงจากน้อยไปมากอะไรประมาณนั้น โอเค เรามาดูเงื่อนไขที่1ก่อนนะครับ เงื่อนไขที่1เนี่ยก็บอกสตรอเบอรี่เป็น7/4ของแบล็คเบอรี่ สตรอเบอรี่คือ A ใช่ไหมครับ เท่ากับ เป็นคือเท่ากับนะนักเรียนในวิชาคณิตศาสตร์เหมือนเป็นอยู่คือ is am are นั่นแหละคือเท่ากับนี่เท่ากับ7/4ของก็คือคูณจำนวนที่แบล็คเบอรี่เลือก แบล็คเบอรี่เราให้เป็น C ก็เป็น7/4 C นั่นเอง ต่อไปเงื่อนไขที่2ราสเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ก็คือตัวแปร D เป็น เท่ากับ3/2ของคือคูณจำนวนที่บลูเบอร์รี่เลือกบลูเบอร์รี่ก็เป็นตัวแปร B ก็เป็น D เท่ากับ3/2 B เงื่อนไขที่3แบล็คเบอร์รี่แบล็คเบอร์รี่คือ C นะครับ เป็นเท่ากับ20/21ของก็คือคูณกับจำนวนที่ราสเบอร์รี่เลือกราสเบอร์รี่ก็คือตัวแปร D นั่นเอง เขาให้มา3สมการแต่4ตัวแปร แล้วให้เปรียบเทียบค่าว่า A B C D เนี่ย ตัวแปรไหนที่มี ค่ามากเป็นอันดับ2เนี่ยมีค่ามากเป็นอันดับ2หลักการนะครับ เราจะต้องทำให้4ตัวแปรเนี่ยเป็นตัวแปรเดียวกันให้หมดนั่นเอง ทีนี้ที่ครูทำเฉลยมาก็คือ ครูจะทำให้เป็น ครูจะทำให้เป็นสตรอเบอรี่ให้หมดให้เป็น A ให้หมดแล้วกัน หมายความว่า A ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน A ไม่ต้องไปยุ่งนะครับ แต่ว่าเราจะต้องจัดตัวแปร b ให้อยู่ในรูป a b เท่ากับเทอม a แล้วก็ตัวแปร c ก็อยู่ในเทอมของ a แล้วก็ตัวแปร d ก็ต้องให้อยู่ในเทอมของ a พอมันอยู่ในรูปตัวแปร a หมดเราจะได้มาเปรียบเทียบตัวเลขข้างหน้าของ a นั่นเอง <coughs> เราจะเริ่มจากไหนดี เราจะเริ่มจากสมการที่หนึ่งเลย เราแปลง c ให้อยู่ในรูป a ได้นะครับ ก็คือ เด็กๆดูนะ7ส่วน4มันคูณ c เราย้ายไปฝั่งซ้ายก็กลายกลับเศษส่วนเป็น4ส่วน 7a เห็นไหม เราก็ได้แล้วว่า c เนี่ยมีค่าเท่ากับ4ส่วน7เท่าของ a ต่อไป ในเมื่อ c อ่ะมันอยู่ในรูปของ a ได้แล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็เลยมาดูสมการนี้สมมติครูให้เป็นสมการที่สองก็ได้ตรงนี้ <coughs> C ตรงเนี้ย C ตรงเนี้ยเราก็แปลงเป็น4ส่วน 7a แล้วเราก็จัดให้มัน d อยู่ในรูปเทอมของ a นั่นเองเพราะฉะนั้นก็ย้าย20ส่วน21ไปฝั่งซ้ายนั่นเอง20ส่วน21กับเศษส่วนเป็น21ส่วน20คูณกับ4ส่วน 7a เราก็ตัดเลขนะครับก็คือ7 3 21 4 5 20ก็ได้3ส่วน 5a ละ เพราะฉะนั้นตัวแปร d เราแปลงให้อยู่ในรูป a แล้วก็คือ3ส่วน 5a เดี๋ยวกูสี่เหลี่ยมกรอบไว้ด้วยว่าC ก็ d ไปแล้วเนาะ เหลือ b ตัวเดียวแล้วเด็กๆเดี๋ยวเราก็จะเปรียบเทียบค่าได้แล้วครับ อันนี้มันเป็น เอาง่ายๆนะเด็กม.ปลายยังทำยากเลยถ้าไม่รู้วิธี แต่อันนี้ก็คือ ครูสอนทั้งม.ต้นม.ปลายประถมครูสอนได้หมดข้อสอบเข้ามาอะไรเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่ได้ยากอะไรสำหรับครูแต่สำหรับเด็กป.6 อ่ะเขาไม่เคยเจอทำไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าคนที่ไม่เคยเรียนอ่ะไม่รอด ทีนี้เหลือ b นี่ไง ตัวสมการที่มี b ก็นี่ไง d เท่ากับ3ส่วน 2b ถูกไหม แต่ทีนี้เนี่ย d เนี่ยเราจัดให้อยู่ในรูป a ไปเรียบร้อยแล้วก็แทนไปสิว่า เนี่ยเราก็แทน d ตัวเนี้ย สมการที่3ก็แทนเป็น3ส่วน 5a เท่ากับ3ส่วน 2b แล้วเราก็ย้าย3ส่วน2ไปฝั่งซ้ายเหมือนเดิมเป็น2ส่วน3คูณ3ส่วน 5a นะครับ ดูนะเด็กๆว่าใช้เวลาเท่าไหร่หนึ่งข้อเนี่ย โหดมากนะครับครูไปดูแล้วว่า ตกเวลา ข้อหนึ่ง1 นาที เดี๋ยวนะ ข้อหนึ่งใช่ไหมครับ ข้อหนึ่งประมาณ3 นาที เออ ซึ่งจริง ๆ มันน้อยไป อ่ะเด็กๆก็เอา3ตัด3เห็นไหม ก็เหลือ2ส่วน5 a เท่ากับ b โอเค เรียบร้อย b ก็อยู่ในเทอมของ a แล้วคือ2ส่วน2ส่วน5 a แล้ว อ่ะทีนี้เรามาเปรียบเทียบค่านะครับ A B C D นะครับ A ก็ไม่ต้องไปยุ่งมัน มันก็เหมือนมีตัวเลขหนึ่งอยู่หน้า A ก็หนึ่งคูณ A นั่นเอง B ล่ะ B ก็คือตรงนี้2ส่วน5 A C ล่ะ C คือ4ส่วน7 A D คือ3ส่วน5 A อ่ะทีนี้เราก็เปรียบเทียบตัวเลขหน้า A เนี่ยแหละ เออ ก็คือหนึ่ง 2ส่วน5เด็กๆ ตั้งหารไปเลยครับ5หาร2ไม่ได้ใส่ศูนย์ใส่จุดเติมศูนย์5 4 20ก็เป็น 0.4 a ต่อไป4ส่วน7ก็เอา4ไปหาร7เลย7หาร4ไม่ได้ใส่ศูนย์ใส่จุดเติมศูนย์7 5 3 5ลบได้5ชักศูนย์ลงมา7 7 49ประมาณนี้แหละ ก็ 0.57 a 3ส่วน5 a 3หาร5ได้0จุดเติม0 5 6 30จบแล้วได้ 0.6 a เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียง เขาบอกว่ามากเป็นอันดับสองเพราะฉะนั้นเราควรจะเรียงจากมากไปน้อย เรียงจากค่ามากไปหาค่าน้อย ตัวไหนมากสุดเด็กๆหนึ่งไงหนึ่งมากสุดเลย เพราะฉะนั้น A เป็นอันดับที่หนึ่งที่มีค่ามากที่สุด ต่อไปล่ะ ตัวที่มากลงรองลงมาก็ต้อง 0.6 ถูกไหม เออ 0.6 A ก็คือ D ไง จบแล้ว D คืออันดับที่สองครับ มีค่ามากเป็นอันดับที่สองนั่นเอง ถ้าต่อไปก็ต้อง 0.57 0.4 ก็คือ C มากกว่า B นั่นเอง ถ้าสมมติข้อสอบ choice เขาออกเป็นแบบเรียงจากมากไปน้อยเราก็ดูอย่างนี้ได้เลย แต่อันนี้เขาตอบเขาถามแค่ว่ามากอันดับสองก็คือ D D คืออะไร D ครูก็ครูตีก็กำหนดให้เป็นราสเบอร์รี่ไงจบ เพราะฉะนั้นราสเบอร์รี่ก็คือข้อ choice หนึ่งนั่นเอง ใช้เวลาไป13 นาที อันนี้ครูอธิบายด้วยนะลิชาเนาะแต่ถ้าคนรู้หลักจะตอบเร็วกว่านี้นะครับ ข้อนี้ผ่านไป13 นาทีนะครับ ผ่านนะครับ อีกข้อหนึ่งแล้วกันเนาะคลิปนี้ ข้อสอง เป็นเรื่องเกี่ยวกับค่าประมาณ จำนวนเต็มนั่นเอง อาจจะเป็นค่าประมาณจำนวนเต็ม10เต็มร้อยเต็มพันเต็มหมื่นเด็กๆต้องเรียนมาแล้วเนาะ มาดูนะครับ เขาบอกว่า A เป็นจำนวนนับที่น้อยที่สุดที่มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มพัน ซึ่งมีค่าเท่ากับ 5,000 ครูจะบอกงี้ คือ A เนี่ยหา A เนี่ย ตัวเลขที่เป็นจำนวนเต็มที่ปัดหาค่าประมาณจำนวนเต็มพันแล้วได้ 5,000 เนี่ยก็คือตั้งแต่เลข 4,500 จนถึง 4,999 ถ้าเราหาค่าประมาณจำนวนเต็มพัน เด็กๆค่าประมาณจำนวนเต็มพัน อย่าง 4,500 เนี่ย ค่าประมาณจำนวนเต็มพันให้ดูหลักร้อย หลักร้อยก็คือ5ถ้ามากตัวเลขมากกว่าหรือเท่ากับ5ปัดขึ้นใช่ไหม พอปัดขึ้นไอ้4เนี่ยก็เลยบวกไป1ก็เลยเป็น 5,000 ไง เข้าใจไหมครับ แล้วเนี่ย 4,501 4,502 ไล่ไปจนถึง 4,999 4,999หาค่าประมาณจำนวนเต็มพันก็ดูหลักร้อยหลักร้อยเป็นเลข9มากกว่า5ก็ปัดขึ้นอีก ปัดขึ้นก็4บวก1ก็เป็น5แล้วก็3หลักทางขวาก็เป็น0หมดเลยก็คือ 5,000 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นค่า A เขาบอกคือจำนวนนับที่น้อยที่สุด ก็ 4,500 นั่นเองคือตัวที่น้อยที่สุด โอเคไหมครับแต่ถ้าเขาบอกว่า A เป็นจำนวนนับที่มากที่สุดจะตอบเป็น 4,999 แทน เพราะว่าตั้งแต่เลข 4,500 ถึง 4,999 เนี่ยค่าประมาณจำนวนเต็มพันเป็น 5,000 หมดเลยเนี่ยเท่ากับ 5,000 โอเคนะได้ A แล้ว ต่อไป B B เป็นจำนวนนับมากที่สุดแล้วจะตรงข้ามกับ A แล้วจำนวนนับที่มากที่สุดมีค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยนะ มีค่าเท่ากับ 7,000 ครูก็จะบอกว่า เลขไหนบ้าง ที่มันมีค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยแล้วเป็น 7,000 ตั้งแต่ 6,950 จนถึง 6,999 ครับ ค่าประมาณ จำนวนเต็มร้อยจะเป็น 7,000 หมดเลยครับ จะเป็น 7,000 หมดเลย เด็กๆมา ถ้าหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อย ให้ดูหลักสิบครับ ให้ดูหลักทางขวาไปหนึ่งหลักนั่นเอง ก็คือถ้าพันก็ไปดูร้อยเห็นไหม อันนี้พันก็ไปดูร้อย แต่ถ้าหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยให้ไปดูสิบหลักสิบแทน เราจะเห็นว่าเลขหลักสิบตรงเนี้ย มันเป็น9 9มากกว่า5ก็ปัดขึ้น พอปัดขึ้นเนี่ยไอ้9ตัวเนี้ย มันก็ไปบวก1เป็น10แต่พอมันเป็น10ปุ๊บ มันก็ได้0แล้วมันไปทด1 6บวก1ก็เลยเป็น7ก็เลยเป็น 7,000 นั่นเอง ตัวนี้น้อยสุดเลย5 6950เป็นตัวที่น้อยสุด5ก็คืออยู่ในช่วงมากกว่าเท่ากับ5หลัก10ก็ปัดไปที่หลักร้อยก็คือ9บวก1ก็เป็น10อีกอะพอบวก1เป็น10ใส่0ทด1มันก็เลยเป็น 7,000 เหมือนกัน แต่เขาบอกว่า B เนี่ยเป็นจำนวนนับที่มากที่สุด ตัวที่เอาง่ายๆก็คือ 6,999 นี่แหละก็คือตัวที่ จำนวนนับที่มากที่สุดที่ปัด ค่า หาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยแล้วได้ 7,000 นั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็ได้ B แล้ว คือ 6,999 โจทย์เขา ซับซ้อนอีกทีหนึ่ง เขาไม่ได้หาแค่ B ลบ A นะเด็กๆระวังให้ดีนะหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของผลต่างอีกรอบหนึ่งเพราะฉะนั้นเด็กๆต้องไปหา B ลบ A ก่อน B ลบ A B คือ 6,999 นะครับ ลบกับ A คือ 4,500 ลบได้9 9 9ลบ5ได้4 6ลบ4ได้2เพราะฉะนั้น B ลบ A ได้ 2,499 แต่โจทย์หาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยของค่านี้อีกทีหนึ่ง ค่าประมาณ จำนวนเต็มร้อย เพราะฉะนั้น หาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยให้ดูหลักสิบ หลักสิบคือ9ครับ มากกว่า5ปัดขึ้นครับ ปัดขึ้นตัวที่ปัดขึ้นไม่ได้9นะตัวที่ปัดขึ้นคือ100นั่นเองหลักเลขหลักร้อยก็คือ4บวก1ก็เลยเป็น5เพราะฉะนั้นก็จะได้ 2,500 นั่นเองจบแล้วครับข้อนี้ตอบข้อ3นั่นเอง เป็นไงบ้างเด็กๆยากไหมครับ โอเค อันนี้ก็เป็น EP แรกนะ เดี๋ยวครูจะทำ EP ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆก็ จะสอบ Pre-Test ศึกษานารีกัน ปี 69 แล้ว ต้นปีนะจะสอบเดือนมกรานะครับ อย่างปี 68 ก็สอบ 18 มกรานะครับ ปี 68 แต่ไม่รู้ว่าปี 69 สอบวันไหนนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องติดตามข่าวกันไปนะครับ โอเค บ๊ายบายนะครับ ยังไงถ้ารู้สึก เด็กๆรู้สึกเด็กๆหรือผู้ปกครอง ฟังคลิปของครูแล้ว ฟังคลิปของครูตี๋แล้วเข้าใจนะครับ ก็ ส่งต่อไปให้ลูกหลานเพื่อนสนิทญาติที่ จะต้องไปสอบเข้าม.1 ปีหน้าแล้ว นะครับ ก็จะได้รู้แนวว่าอ๋อศึกษานารีห้องเรียนพิเศษ SMTE มาประมาณนี้เนาะ โอเค ครูก็มาให้ความรู้นะครับ ต้องการให้ เด็กๆมีความรู้ดีๆ ที่จะเตรียมพร้อมจะไปสอบนั่นเอง เพราะอนาคต ของชาติก็คืออนาคตของเด็กไทยเรานี่เองนะครับโอเค บ๊ายบาย ยังไงชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ครูตี๋ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ